ฝายกุนแฮค่ะ ที่สาวอีสานพากันมาเอาปลาตอนที่น้ำแห้งน้ำกำลังเริ่มฝนตกตอนนี้เมื่อคืนนี่ฝนตก ตั้งแต่เที่ยงคืนค่ะ จนอากาศเช้าตอนนี้ยังบ่ทันได้หยุดตกเลยสภาพน้ำเริ่มแล้วค่ะ <laughs> เริ่มมาแล้ว เพราะว่าถ้าน้ำตกหลายๆ สภาพที่ทุ่งนาแถวนี้เนาะค่ะน้ำก็ท่วมได้จากฝายแล้วค่ะ จากฝายลึกๆ น้ำเริ่มล้นแล้วค่ะ ฝนตกค่ะ บรรยากาศฝนตกตอนนี้ก็ยังตกอยู่ค่ะก็สิมียายดาเนาะค่ะ เรามายกสะดุ้ง เดี๋ยวจั่งใดไปเบิ่งกันเนาะค่ะ ว่าเราได้บ่เรามาแต่เช้าปานใดเพิ่นมายามด่างค่ะ
ปลาขาว
น้ำลายน้ำลายค่ะน้ำลาย
หลายหลาย
แต่คุณยายยกอ่ะยกก่อนยายดาจ้ะมาแต่เช้า โอ้ยเมื่อคืนนี่ฝนตกเป็นว่าอย่างเนาะยายเนาะ
โอ้ยไปเบิ่งดูเฮียน
พุ่นปลาติดพุ่นมุ้งพุ่น
ไปเบิ่งเฮียนดู
อันเปียก
น้ำสุแซ่กันอีเพชรสะน้ำเบิดคืนได้ยินเสียงกุบสวดสวดเอ้าอีเพชร
อ๋อ ไหนโอ้แสดงว่าเพิ่งมา
เออหอกก็มาวะ
อ๋อหัวก็มานี่มันก็โมงกว่าๆ
หอกก็มา
โอ้น้ำไหลท่วมต่อแล้วตัวน่ะท่วมต่อฝายแล้ว
ตัว วันนี้ก็ถึง
วันนี้บ่ท่วม
บักเหมากับบักชาติมาอยู่เมื่อคืนนั้นมันได้บ่วันนี้นะ
มาเมื่อคืนพุ่นติ
โอ้มันมาวัง5 โมงหนะ
อ๋อก็สิอยู่ค่ำกันเติบเด้
มันก็จะอยู่คำเติบเนี่ยมันง้อยหลักก็ได้ง้อยนั่นกับเพียงเอวเขานี่นั่น
จ้ะโอ้ได้ปลากระแยงตัวน่ะยายโอ้ยถ้ายกไปโรงเรียนสิก็เป็นตามันอยู่น่ะเนาะ
รู้ก็สิ
เออได้ปลากระแยงอยู่นี่อ๋อเป็นตามันอยู่เป็นตามันแบบน่ะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งยายกองกันได้เดี๋ยวออกมาหาใหม่
เออ
จ้ะคุณยายฝนตกค่ะบรรยากาศฝนตกบรรยากาศดีหลายสดชื่นภูทั้งภูเวียงค่ะฝนก็ตกมีแต่หมอกบรรยากาศค่ะพี่น้องที่เห็นอยู่หันก็เป็นหมู่บ้านของสาวอีสานนะคะที่ออกมากับบ่ไกลก็สิติดกับทุ่งนาฝายน้ำ
พอสี่ห้าตัวน่ะ
มันอยู่ต้นกัน
เอาปึ๊บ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 
เออ
โอ้หัวเสียบเลยดิมาปลากระทิงเลยหัวเสียบหัวเสียบเอามานี่
ตึ๊บตึ๊บ
โอ
เอามานี่ปลากระทิ้ง
โอ้โอ้ปลาทั้งปีทั้งปลาขาวพี่ปลาหยังอ้ายปลากระโอปลาฮักกล้วยติหรือปลาหยัง
เอา
เออหักกล้วยพวก
อ๋อเพียฮักกล้วย
อย่าหลุด อย่าหลุด
หักกล้วย
ปลาฮักกล้วยหอยต้องแรงงแรงอยู่
เอา
พุ่นละตัวนึงละไป
เพียอ้ายค่ะปลาฮักกล้วย
ปลานี้เขาด้วยนี่
<laughs>
อาศั
เก็บซอยกันด้วยนะ
ยแต่เขานะให้เขาขึ้น ต้นนั่นดึงง่ายกูเนี่ยละเฮ้ยกูเนี่ยกูอาศัยมึงแล้วกันเนาะ
เอา
เออ โอ้เป็นตามันแบบเนี้ยเดี๋ยวสิ
แมนอยู่
โทรบอกวลินวลินเอิ้นโทรบอกรายงานให้เด้อสันว่าน่ะโอ้น้ำไหล โอ้ มันก็เป็นตามันแล้วล่ะยายกองเป็นแบบเนี้ย
โอ้ยยาย ถุงมือจะตก
พุ่นน่ะโอ้กุดหัวกุดแห่พุ่นมีคนมาพุ่นเนี่ย
จากสิบ่แม่นสูงเขายายแหล่พุ่นนึง ยายแหล่ยายย้อยเท่าแล้วมึงเนี่ย
จ้า
เพิ่นบ่ไปเซินนะ
แม่นอยู่
แต่ว่าน้ำเซินแห้ง
อ่ะเบิ่งมาเบิ่งปากคุณยายได้ดูพุ่นน่ะค่ะ กินแต่ หมกแซ่บเนาะหมกแซ่บแกงแซ่บ
มื้อวานนี่ก็ได้หลายเติบ ยามมื้อเช้านะ เข้าบ้าน4 โมง มาเอกว่ายายมาไปกินข้าวเขาก็ออกมาใหม่ บ่ทันโดนน้อยน้ำมา
อ่ะ
ใช้แล้วล่ะติ
หอยไว้เด้อใช่แล้วอ่ะหอยไว้เด้อ สะออนซ่องสะออน โอ้โห
ว่าผ่านกุดแฮ
ไม่หยัง
เออปลากระแยงหน่อย
ใส่รถ
ได้
ได้
ไอ้ใส่หยังใส่ไส้เตี่ย
ใช้หน่อย
ใส่รถน้ำไหลเขาอยู่แล้วนะน้ำไหล
เออ ใส่ใส่หน่อยอ่ะ
เนี่ย โอ้มันมาให้กูเลย
นี่บ่ได้ไปงาน
มันมีท่อรอดบ่ท่อจากให้น้าติมา
บ่ที่เปิดทางน้ำมันลงมา
โอ
หน่อยๆเพราะรอ้เห็นเขาที่นี่มันเขา
เอออ่ะลองเฮ็ดดูสนะ
ลองเบิ่งนะ
เออ
เนาะ
สถานที่
เนาะ ยัง
มันมีเขา
ปลากระแยง
ผมคิดเสียดายแล้วปลาออกสางเบิดวันนี้เมีย ไปเบิ่งแต่มันแจ้งว่า
บ่ยังไปใส่ไว้กัดไว้เนาะนั่น
งูน่าจะขึ้นไว้บันเนาะ
สู่วางลงอ่ะ
นะ
ว้ายนั่นนั่น
โอ้เสียอีกละ
นั่นนั่นมันเข้ากลัว
นั่นน่ะนั่นน่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
แรงเชียร์เยอะแรงเชียร์เยอะ
ไปไปไป ดึกบ่ขึ้นน่ะ
มันน้ำมันไหลอ่ะ
นั่นน่ะ
มันเท่าอ่ะมัน
น้ำมันวนน้ำมันวน
น้ำมันไหลเนาะ
อืม
เนี่ย
เอ้ย
ด้ามมันเนี่ยเท่าแต่ฟังเนาะ
อื
พูดน่ะ
ม
เอาแม่พูดอ่ะ
เกาะ
อยู่ไกลๆเติบว่ะ
อยู่เป็นอย่างไกลแค่ละฮะ
<laughs> ปลาติดมุม <laughs> ปลาติดมุม
อันจังหวาน บอกกัน
หมู่สามที่เนี่ยประกาศที่เนี่ย
ละ
หมู่หนึ่งหมู่หนึ่ง
อันอบตว่าขั้นเขาทรงเบิดก็ดีคือกันไปแบบนึงอีกเงินล้านน่ะ
อืม
โทรบอกกันบ่นั้นแม่บ่มีปัญญาส่งดอก
เฮ้ยเต้นออกแล้ว
แม่บ่มีปัญญาส่ง
เต้นออกซะแล้วหนึ่งตัว
จ้า เดี๋ยวไปรุ่นทั้งหัวคุณแฮพุ่นเนาะ
จ้า
จะไปรุ่นก่อน
คุณแฮมีรุ่นหลาย
นี่เขาย้ายแหล่
ตรงห้องเขาลอยมีคนยกบ่น่ะไอ้จ้อย ห้องเขาลอยมีคนยกบ่ เด้อ ป้าน้ำหลายเลยเด้นี่ ถ่ายังน่ะถ่าตีปลาตี
ดึงเช้าให้เพื่อนนะอุ้ยบ่เจ็บนะแข้ง เป็นหยัง กระดันขาใครยังวะ
น้ำลวดถนนแล้ว
ไม่ค่อยจะลงไปยามด่างอีกเยอะนะ
เบิ่นล้อสับปลาตินี่ เนี่ยไอ้จ้อยนะ ติ ไอ้ใส่หยังไอ้จ้อยใส่หยัง
ใส่ด่าง
ใส่ด่างเจ้า เจ้ากู้แล้วติ
บ่มายามนี่
ยามแล้วบ่เนี่ย
ยามแล้ว
อ๋อ สิยามง่ายบ่ปะนะ
อีกสักพักหนึ่ง
อีกสักพักฮะ
ส่ง
เออสักหัวเออ โอ้ปากท่อเลยด้วยนะไอ้ โอ้ได้ไอ้ได้อยู่ป่าห้ากล้วยหลาย โอ้น้ำลาดถนนเลย น้ำลาดถนน น้ำไหลเมื่อคืนนี่แห้งสุดๆเนาะฝนน่ะ อ๋อแอดเพิ่นใส่ติ เดี๋ยวเพิ่นใส่ด่างในนาข้าวค่ะเพราะว่าแถวกันแท้ น้ำมันรวดกันแท้เพิ่นก็ใส่เพิ่น บ่ได้ใส่ลุยในนาข้าวต้นข้าวเดี๋ยวต้นข้าวเสีย เดี๋ยวขอเบิ่งปลาอ้ายแล้ว
ก็เมื่อยยกมือ
ยากผมปวดดอกครับ
เธอปลดยากว่าปลดดอกติมันเป็นปลาปักมันบ่อ้ายปัก
ปากของ
เออมันของ
ปลา
จังได
ปากคอแล้วนะ
ติ
ไม่ได้หลายดอก
เพิ่งมาติ
มันจะเศร้าคนละ
ยากองกับประมาณนี้ล่ะปลาฮักกล้วยไหมอ้ายคือกัน
อยู่หันเจีย
เออ แมนแมนอยู่ไหนอยู่น่ะ
นี่ปลาของดอกไง
โอ้อันนั้นเป็นปลาครับของ
ปลาของ
แยกถุง
แยก
<laughs> เมื่อวานคือว่าจะได้หลายแท้
น้อยบ่หลายมันถือข้าวเดียว
เต อ๋อ
นี่ก็ได้
เมื่อวานนี่ไปเบิ่งเคียนปลาเคียนก็บ่ค่อยเท่าใดดอกแต่ว่าเพิ่นก็ได้กันอยู่ มื้อนี้แฮ่งสิคักแล้วบุ
โอ้คักแล้ว
อืม
มันน้ำถึง
เอ็กมาซิดเบ็ดติ ได้บ่ล่ะ อ๋อ ปลาไปไว้บ้านแล้วติ อ๋อ อืม น้ำลาย หมู่คือบ่มาบ่น่ะยายแล หมู่คือบ่มามื้อเนี่ย
มองไหนลึกๆ
ยังว่า
มองไหนลึกๆกดลงเลย
เออ
สะดุ้งน้อยมัน
มันสิแตกไปกว้างมันสิของหญ้า
เป็นหมอหรือว่าหมอปลาแค่บ้านนั่นเนาะ
อืม
แม่นไทยบ้านนั่นจัด
มันจานที่บ้า
โอ้ยถึงไปอุ้มไปเหรอ
แห่กูโยนไปอุ้ม